ท่านผู้มีเกียรติครับลำดับฉากนี้พบกับพระเอกสรำ ดำเสน่ห์ริเกผิวกา น้องบูมอดิเทพครับรับบทเป็นรังสิมัน ออกแล้วครับออกแล้ว เท้าของเมืองสุพรรณ วันนี้รับบทหนักนะครับ ใครที่เคยรักและเมตตา น้องบูมนะครับวันนี้จะสงสารเข้าไปอีกนะครับ กุหลาบดำนะครับชมให้จบ นะครับถึงฉากสุดท้าย พ่อสอน ให้เป็นคนดี นะครับ
ลืมแท้ แม่แม่ทุกท่าน สรามในเดินลองลำลื่นลม ผู้ชมชื่น ช่ำรักดำเชียร์ดำคนดี ประจำให้ กำลังใจ ลังไหล ความเอื้อ รีต่อเติมและเพิ่มไม่ตี ไม่หนี บูมนี้ ไปไหน
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับพระเอกคนเดิมของท่านนะครับน้องบูมอดิเทพ เราจะปรับปรุงผลงานการแสดงไปเรื่อยๆนะครับและรักษามาตรฐานของการแสดงในหน้าเวทีเอาไว้
ส่งเสียง สำเนียงซื่อๆไปสื่อสร้างเสียงเลื่อมใส กับก้มเกี่ยวกลมชิดใกล้ สุขใจ เมื่อได้ เจอสุขี ผู้มีพระคุณ การุณ นำนุนบำเลอใจจริง ไม่ทิ้งทอดเธอปนเปื้อไม่ยอม เปลี่ยนไป
จะขอ ก้าวตามหลัง แม่แบบริเกไทยนะครับนั่นคือพระเอกนครพรเทพพรทวี นะครับเป็น ตัวอย่างที่ดีของศิลปินทั้งประเทศไทยนะครับ
วาทา บูมาดิเทพสเต็ปคือลิเกไทย มุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ตราบลมหายใจ ยังมี หยิบยื่นยืนยัน สัญญา ศรัทธา ด้านหน้าเวที ยืนนั่งถ้ายังปราณี ถ้ามี ปรบมือ หน่อยน้อ ขอบคุณครับ
มีพ่อ ชื่อว่าพราหมณ์โสนันทะนะครับเมื่อก่อนเขาเป็นพรานอยู่ในป่านะครับแต่ว่า สร้างคุณงามความดี นะครับ ไม่ทำร้ายใครนะครับ ก็ไม่มีใครมาทำร้ายเขาก่อนเขาจึงตั้งตัวเป็นพราหมณ์โสนันทะ นะครับเอาธรรมะชนะอธรรม มีลูกสองคนครับคนโตคือรังสิมันคนนี้นะครับคนรองคืออาริมานะครับน้องสาวของรังสิมัน
ดิน แดน แสน กันดาร คลองชนประทาน ยังไม่ถึง มีความรู้สึก ลึกซึ้ง ความรู้สึกซึ้งเสียวสาน ผมรังสิมัน เรียนด้านธรรมะ ตามรัศนัง ผู้นำ พ่อโสนันทา ตามรอยพระธรรม แล้วก็ นั่งกรรม มาทาน เกิดเป็นลูกพรามตามรอยพ่อ ไม่เอาความท้อเป็นทุน ไม่เคยสร้างบาปหาบุญ ศรัทธาเทิดทูนพ่อท่าน พ่อสั่งห้ามก่อ ทุกข้อเวรกรรมสอนแต่ที่ทำ บุญทาน
ขอบพระคุณคุณแม่เตี้ย ขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้าน
ขอบคุณครับขอบคุณ
จากราชนะครับ
กำลังใจนะครับสำหรับคุณแม่ๆนะครับ
ที่ได้เอ่ยทอดทิ้ง
จากบ้านจากหลาดนะครับ
น้องบุญอดิเทพ
ครับ
นะครับ
ทุกวันนี้ ตั้งแต่รังสีมันเกิดมาจำความได้ เหลือเพียงพ่อกับน้องสาวที่อยู่ด้วยกันมา พ่อนั้นเป็นพราหมณ์คอยถือศีลตามบรรพบุรุษที่สืบต่อกันมาออกจากบ้านมานานแล้วมาหาผักผลไม้เอาไปให้ที่บ้านน้องสาวอยู่คนเดียวพ่อก็ถือศีลอยู่เป็นห่วงน้องเหลือเกินผู้หญิงตัวคนเดียวไม่รู้ว่า จะเกิดอันตรายขึ้นหรือเปล่า กลับบ้านไปหาน้องสาวจะดีกว่า
อย่าลืมนะครับวันที่10พบกันที่วัดศรีบัวทองตำบลศรีบัวทองนะครับแสวงหา จังหวัดอ่างทองนะครับ19 20วัดงิ้วราย นะครับตำบลยางซ้ายโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะฮะ19 20 เตรียมอยู่ที่ชมเรื่องใหม่นะครับ
กราบคนดูอยู่หน้าเวที
ขอบพระคุณคร
เป็นัมิตรไม
บขอบพระคุณ
ตรี ไม่มี ห่างเหิน จะร้องจะรำอย่าทำแกล้งเมินอดิเทพขอเชิญอย่าเพิ่งเดิน ห่างไกล
สำหรับที่วัดยางซ้ายพวกนี้นะฮะ สอนเทพพรทวีครับ2 คืนที่7ที่8นะครับวันที่7อดิเทพแสดงยศบางเดชตำบลกฤษณาอำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรีนะครับ
หากมารวม แล้วรวม พลัง คงมีความหวัง เห็นทาง สดใส เห็นท่านมา ก็พาชื่นใจทั้งแฟนคลับใกล้ ไกล มีน้ำใจ แสนดี
สำหรับแม่ๆของอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับวันที่8ก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับกับการแสดงที่ วัดเขาดินนะครับ อำเภอดำบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้ไป
หากมีแฟนตามแขวนมาลัย จะเหนื่อยเพียงไหน ไม่นายหน้านี้ช่วยศรัทธา เมตตาปราณีจะไม่ลืมความดีที่ท่านมี ให้ มา
นางเอกที่ก่อร่างสร้างตัว